เปิดไทม์ไลน์แตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยากว่า สิบ ชม.ยังไม่พบ หลังจากระดมหากว่า สิบ ชั่วโมงล่าสุดนั้นยังไม่พบตัวดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์นางเอกชื่อดัง หลังจากที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อช่วงกลางดึกวันนี้ ระหว่างล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปถ่ายรูปชมวิวกลางแม่น้ำกับเพื่อนๆ โดยวันนี้เราจะมาสรุปไทม์ไลน์เบื้องต้นดังนี้เริ่มจากปากคำของเพื่อนที่ลงเรือลำเดียวกันได้ระบุในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที เมื่อเรือมาถึงจุดดังกล่าวขณะนั้นแตงโมนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ ก็ได้พลัดตกลงไปกลางแม่น้ำ ซึ่งกลุ่มเพื่อนได้วกเรือกลับไปตามหาพร้อมตะโกนเรียกหาแต่ไม่พบจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ด้านชาวบ้านที่นั่งอยู่ริมน้ำเล่าว่าช่วงใกล้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาได้เห็นเรือสปีดโบ๊ทลำหนึ่งแล่นมาและได้ยินเสียงคนบนเรือตะโกนว่าโมหายไปไหนวะโมหายไปไหน ก่อนที่จะมีชาวบ้านเห็นคนบนเรือช่วยกันตะโกนเรียกโมโมและขับเรือวนหาอยู่นาน จากนั้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจและมูลนิธิร่วมกตัญญูรับแจ้งจากประชาชนว่ามีหญิงสาวตกน้ำสูญหายภายในแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณดังกล่าว เมื่อเจ้าหน้าที่นำกำลังมาถึงก็ได้เข้ามาตรวจสอบก่อนพบสปีดโบ๊ทลำหนึ่งซึ่งภายในเรือมีชายและหญิงประมาณ สามถึงสี่ คน จนเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนทีมกู้ภัยและนักประดาน้ำร่วม สามสิบ คนได้ช่วยกันเร่งค้นหาดาราสาวพร้อมด้วยกำลังสมทบจากเพื่อนๆในวงการบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นบีมสลัญยูต่ายสายทานเปิ้ลนาคอน แต่ก็ต้องพบกับอุปสรรคเรื่องแสงสว่างไม่เพียงพอและกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากทั้งจุดที่จมหายไปเป็นร่องน้ำลึก ต่อมาพี่ชายของแตงโมได้เดินทางมาถึงบริเวณดังกล่าวก่อนให้สัมภาษณ์ว่าอยากเจอเพื่อนๆของแตงโมอยากสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เกิดเหตุมายังไม่มีข้อมูลที่แท้จริงเลย ทั้งยังได้มีความพยายามในการติดต่อหาผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมเพื่อสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ไม่มีผู้รับสาย จนเมื่อเวลาสองนาฬิกาพี่ชายของแตงโมนั้นก็ได้พยายามโทรหาน้องสาวพบว่าสัญญาณติดแต่ไม่มีคนรับสาย และเมื่อเวลาประมาณสามนาฬิกา ได้มีการรับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่านักประดาน้ำได้มีการช่วยชีวิตคนตกน้ำรายหนึ่งแต่ไม่ใช่นักแสดงสาว เวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาทีคุณแม่ของแตงโมได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุเพื่อติดตามความคืบหน้าการค้นหาลูกสาว ก่อนเผยลางสังหรณ์ว่าเมื่อวานตอนสี่ทุ่มอยู่ๆก็คิดถึงลูกสาวอยากจะทักข้อความไปหาแต่ไม่ได้ทัก คิดถึงมากและอยากเจอลูกมากเพราะไม่ได้เจอกันมาหลายวันแล้ว ก่อนจะทราบเรื่องว่าลูกสาวพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแม่ของแตงโมนั้นได้คุยกับเพื่อนลูกสาวโดยคู่กรณีเล่าว่าผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมได้เข้าแจ้งความพร้อมบอกให้แม่ไปขึ้นรถเพราะอยากให้แม่เจอลูกสาวเป็นคนแรก ก่อนที่จะมีคนได้ยินแม่พูดออกมาว่าเจอแล้วที่ไหน และปิดไม่มิดหรอก ภายหลังจากการค้นหามานานร่วมกว่า เจ็ด ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำและร่วมกตัญญูนั้นยังลงค้นหานักแสดงสาวต่อก่อนที่จะออกมาประกาศยุติการค้นหาชั่วคราวเพื่อประชุมปรับแผนการค้นหาเนื่องจากช่วงเช้ามีอุปสรรคทางน้ำและมีเรือสัญจรผ่านไปมามากขึ้นรวมทั้งสภาพน้ำมีความเย็นและความลึก สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมตรทำให้การค้นหามีความยากลำบากโดยเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาได้ยอมรับว่าตลอดการค้นหานั้นอุปสรรคสำคัญคือไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนจากเพื่อนรู้เพียงพลัดตกกลางแม่น้ำซึ่งจากลักษณะการตกก็เชื่อได้ว่าผู้สูญหายอาจจมน้ำจึงต้องดำน้ำค้นหาหรือหากลอยน้ำและว่ายน้ำไปได้ก็มีการค้นหาทางเรือและเจ็ตสกีจากนั้นเวลาประมาณ แปดนาฬิกาของวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ แปดนาฬิกาเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำร่วมกตัญญูปทุมธานีและอยุธยาทีมที่สองประมาณ ยี่สิบ นายได้เริ่มภารกิจค้นหาอีกครั้ง แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีทางกองทัพเรือได้ส่งทีมประดาน้ำกองทัพเรือออกมาช่วยค้นหาอีกแรงก่อนประชุมวางแผนกับชุดนักประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญูเพื่อช่วยกันค้นหาล่าสุดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเจ้าหน้าที่ยังไม่พบนักแสดงสาวและยังเร่งค้นหาอย่างต่อเนื่องล่าสุดกรมเจ้าท่าการควบคุมทางเรือเจ้าพระยาพร้อมร่วมค้นหานักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ขอเรือทุกลำที่แล่นผ่านให้เดินเรือช้าและเบาส่วนความคืบหน้านั้นครับจะรายงานให้ทราบอย่างต่อเนื่องในภายหลัง